สวัสดีค่ะวันนี้จะมาลองแต่งหน้าบนรถดูนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องถือกล้องข้างนึง <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดวางบนรถเนี่ยมันจะสั่นได้นะก็เลยต้องถืออยู่ข้างหนึ่งนะคะคาดเข็มขัดเรียบร้อยนะคะพี่ต่อยเป็นคนขับรถนะคะลิไม่ได้เป็นคนขับนะวันนี้ก็จะแต่งหน้าแบบง่ายๆแล้วกันเนาะเหมาะกับวันที่เร่งรีบนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยลิจะใช้กันแดดของ LIV White Diamond DD Cream SPF 50 PA บวกๆนะคะอันนี้เป็นครีมของคุณวิกกี้นะคะเขาจะเป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นผสม primer ผสมคอนซีลเลอร์แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะสกัดจากเพชรแท้ด้วยคือจะช่วยบำรุงในตัวด้วยนะคะก็คือไม่ต้องลงหลายๆขั้นตอนนะคะลงแค่อันเดียวก็พอเนาะ สีที่ลิกใช้เนี่ยเป็นเบอร์ 02 นะคะจะเป็นหัวเหลือง ตอนแรกที่ลิกได้มาลองอ่ะคิดว่าตัวเองจะใช้แล้วไม่รอดนะเพราะว่าเห็นเขามีแค่2เบอร์พอลองใช้แล้วอ่ะจะให้อารมณ์แบบเหมือนปรับสีผิวของเราให้ดูกระจ่างใสมากกว่านะคะไม่ได้แบบว่าหน้าลอยแล้วก็ไม่ได้เทานะ ก็ลงไปเลย ก็ค่อยๆเกลี่ยนะอันนี้ก็คือเราไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยแล้วก็ไม่ต้องลง primer นะคะเพราะว่าครีมกันแดดอันนี้เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องอำพรางรูขุมขนได้แล้วก็ปกปิดรอยดำต่างๆได้นะคะ ลำบากนิดนึงนะเพราะว่าเรา มีมืออยู่ข้างเดียวในการ ลงนะคะ เดี๋ยวนะเราจะหาฟองน้ำก่อน ใช้ของโลลิกนะคะ เอามาตบๆเลย เป็นกันแดดที่ใช้ลงน้ำได้กันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยนะช่วยให้การแต่งหน้าติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาก็มาเซตด้วยแป้งฝุ่นกันเลยนะคะวันนี้ใช้ของ Lady All Day นะคะเป็นเบอร์ 002 เป็นสีโทนเหลืองเหมือนกันนะคะ เราก็เซตใต้ตาไปนะคะ ใครที่มีริ้วรอยใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยก็หาแป้งฝุ่นมาใช้ได้เพราะว่า มันจะช่วยให้ใต้ตาเราเนี่ยไม่เยิ้มระหว่างวันนะคะใช้แป้งนี้ก่อนนะคะมาปัดขนคิ้วกันก่อนนะคะ วันนี้ใช้ที่เขียนคิ้วของ Coslook นะคะเป็นสีคาราเมล ใครที่มีผมดำเหมือนกันก็ใช้สีนี้ได้เพราะว่ามันจะออกน้ำตาลเข้ม เริ่มนะทุกคน คือตอนนี้เราใช้กล้องเป็นกระจกในการดูเพราะว่าถ้าเกิดอีกมือหนึ่งถือกระจกคงไม่ได้แล้ว ก็เนี้ยง่ายๆอ่ะ โอเคได้แล้วก็จะแต่งตากันเลยนะคะใช้ของ Color Pop นะคะเป็นสี Kathleen Light ก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะคะมันจะออกเหลือบทองแบบนี้นะ ก็ทาไปเลยทั่วเปลือกตา ทาบางๆนะไม่ได้เน้นแบบว่าให้แบบว่าดูชัดมากนะคะแค่อยากให้แบบว่าดวงตาดูมีสีสันอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาก็มาปัดมัสคาร่ากันเลยนะคะ วันนี้ใช้ของ BQ Cover คืนปัดแล้วมันได้ขนตาที่งอนยาวเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นว่าดูยาวหรือดูหนาเกิน แต่ว่าลิชอบที่ว่าทำให้ขนตาเราดูแบบเรียงเส้นสวย แล้วก็ล้างออกง่ายด้วยนะคะ เราก็ปัดไปเลย นี่ขนตาก็ดูงอนขึ้นเห็นไหมทุกคน โอ้โอ้เสียว โอ้เสียว โอ้ ปัดแก้มกันเลยนะคะ วันนี้ใช้ blush on ของ Wet n Wild เป็นสี E3252 นะคะ สีนี้จะเป็นออกโทนส้ม แล้วก็เวลาปัดแล้วเนี่ยมันจะได้แก้มให้ดู glow glow นิดนึงนะ เพราะว่าเขามี shimmer ผสมด้วยนะคะ เป็นสีอย่างนี้นะคะ สีเขาไม่เข้มเกินนะคะ เห็นไหมมันจะได้อารมณ์แบบ soft ๆนัวๆนะคะ แล้วก็จะมีความ glow shimmer นิดนึง ต่อมาเราก็มาทาลิปกันเลยนะคะ จะใช้ tint ของอาชิตานี้ก่อนนะคะ เป็นสีโปรดของลิกเลย คือเป็นสีที่แบบว่าทาปากแล้ว ดูแบบว่าไม่เข้มเกินนะคะ ลิกชอบทาเวลาอยู่บ้านด้วยนะ อยู่บ้านอะไรก็ทาแต่ปากอะไรเงี้ย ทาสีปากเดียว สีมันจะออกว่า สีกุหลาบอะสีแดงกุหลาบสวยดี ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ของพาริพาร่ารุ่นอิงแอรี่อันนี้นะคะ เป็นสีเบอร์5เอามาทาทับนะคะ โอ้โห รถติดมากเลยอ่ะโอ้ยรถ ติดมากๆอ่ะ เราก็ทาทับไปเลย สีสวยมากชอบ แล้วเนื้อเขาบางเบาด้วยนะ อันนี้คือทาแล้วแบบมันไม่หนักปากดี โอเค เรียบร้อย แต่งเสร็จก่อนที่จะถึงห้างนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาทิชชู่ซับก่อน ทิชชู่ซับนิดนึง โอเค เรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือลุคที่แต่งหน้าบนรถนะคะ ก็เป็นลุคที่แบบว่าแต่งง่ายๆนะคะ ไม่ได้ลงอะไรเยอะเนาะ ก็หลายๆคนน่าจะชอบกันนะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะแต่งหน้าให้แบบว่าเยอะเกินไป แล้วก็ไม่อยากจะหน้าโล้นไปข้างนอกด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เติมบ้างนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็อยากจะรู้ว่าวันนี้ใช้เครื่องสำอางของอะไรบ้าง ใช้สีอะไรบ้างเนี่ย ก็กดดูได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ จะมีเขียนข้อมูลต่างๆไว้ให้นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้ทำคลิปไหน หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์ถามมันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการติดตามเพิ่มเติม ติดตามไปที่ Facebook Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.